อืมก็จริงๆเล่นกอล์ฟมาเกือบสองปีนะครับถ้าเมษายนนี้ก็ครบสองปีแล้วนะครับก็
ครับ
ใจจริงๆอ่ะก็คือนะอีกสักปีหนึ่งก็ก็คงจะไปไปไปลองไปลองสอบดูนะครับก็ทุกวันนี้ก็ซ้อมทุกวันแล้วก็ มีโอกาสก็ลงออกรอบก็อาทิตย์ละสักสองสามวันครับ
อืมนะฮะแล้วสมมติถ้าเข้าไปเป็นโปรอาชีพเรียบร้อย พี่บอลมองต่อไหมว่าจะเป้าหมายสูงสุดที่ที่ในการเล่นกอล์ฟอาชีพ
อืม
ไปถึงทัวร์ไหน
เออถ้าถ้าจะถึงทัวร์ไหนเนี่ยคือเป็นโปรปุ๊บมันก็ต้องเล่นในระดับประเทศก่อนใช่ไหมครับเอ่อแล้วก็สุดท้ายถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยมันก็ในระดับเอเชียนทัวร์เนี่ยก็คงเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เรามองไว้นะครับว่าว่าจะเป็นไปได้ไหมนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะสามารถพัฒนาศักยภาพของเราได้ได้ดีดีดีแค่ไหนแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
สุขภาพร่างกายก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ที่นักกอล์ฟไม่ควรไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะว่าหลังๆเองเนี่ยผมมีโอกาสได้เล่นกับน้องน้องๆในเอเชียนทัวร์เยอะนะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพี่บอลมาพี่บอลมาเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ยพี่ไป
ครับ อืม ครับ
ฟิตเนสยังไงพี่อะไรเงี้ยทำให้แบบแข็งแรงอะไรเงี้ย
อ๋อ firm มากเลยอ่ะเออ
เออผมก็บอกก็ก็คือได้แนะนำหลายๆคนมีมีโอกาสได้เล่นกับน้องๆเอเชียนทัวร์หลายคนก็ได้เห็นการเล่นของนักกอล์ฟอาชีพที่ว่าเขาเล่นยังไงแล้วเขาก็ให้คำแนะนำให้เทคนิคแนะนำเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ที่ไม่เหมือนกับ
ครับ
teaching pro เนี่ยก็คือพวกนี้เนี่ยเขาคือเขาแข่งอยู่ในทัวร์อยู่แล้วเขาสามารถที่จะบอกทางลัดให้เราได้เลยแล้วก็เราก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเล่นจากเขามาได้ครับ
ครับ ครับ ที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของสภาพร่างกาย
ฮะ
นะครับในสมัยที่เป็นปัญหา
อืม
ในการเล่น tennis เรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเรื่องของข้อมือเรื่องของแขน
ครับ เออ พอ ข้อมือที่ผ่าตัดนะครับก็พอหลังจากเลิก
ฮะ
tennis ปุ๊บหายเลย
ปุ๊บแปลก <laughs> หายไปทิ้งเลย
<laughs> หายเลย ครับก็
เออไม่เป็นปัญหาตอนนี้
ไม่มีปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วมันมัน tennis มันใช้ร่างกายเยอะอย่างที่บอกนะพอนักกีฬาอาชีพเนี่ยสักอายุสามสิบ สามสิบเอ็ดนี่ต้องบอกว่าโอ้โหแบบต้องอายุเยอะแล้วอะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่
ครับ
tennis มันขึ้นมาอายุสิบเก้า ยี่สิบเงี้ยนะก็หลังจากที่รักษาข้อมืออะไรเสร็จเรียบร้อยก็ ไม่เจ็บ
อืม
นะครับแล้วก็หันมาเล่นกอล์ฟแล้วก็เป็นกีฬาที่อย่างที่บอกว่าเออมีช่วงหนึ่งที่ไปแข่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ต้องบอกว่าหักมาหลายชิ้นนะ
ครับ
<laughs> ไหปลาร้าก็หักข้อมือซ้ายก็หัก
แล้วตอนนี้มอไซค์ยังยังแข่งอยู่ไหมพี่
เออมอเตอร์ไซค์ไม่แข่งแล้วครับไม่แข่ง
เอาไม่แข่งแล้วมาเอาดีทางกอล์ฟอย่างเดียว
ครับครับครับ
อ่านะฮะอ่ะพูดถึงเรื่องของอ่าชีวิตที่ พลิกผันนะเตรียมเบนเป้าไปที่กอล์ฟนะครับมองไปข้างหลังครับโอ้โหตกกระจายคุณผู้ชมฮะสไปเดอร์แมน
อืม ครับ
มายังไงครับพี่บอลสไปเดอร์แมนตัวนี้
เออเป็นมันเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่นะฮะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวของตัวนี้อยู่ว่าว่ามันมาคือทุกคนเด็กๆทุกคนรู้จักสไปเดอร์แมนอยู่แล้ว
ครับ เออ ล่ำมากเลย
<laughs> ก็เวลาไปซ้อมอย่างเงี้ยจะมีเด็กๆตัวเล็กๆหกเจ็ดขวบชอบมามาว่าพี่ขอได้ไหมบอกไม่ได้ <laughs> มันเป็นตัว
อื ม
cover driver ใช่ไหม
ครับ
ที่มามันคือเผอิญวันนั้นไปไปเล่นกอล์ฟกับผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วแกก็ใส่หัวเนี่ยแต่เป็นหัวตัวซูเปอร์แมน
ใส่ไว้ที่
อ่าใส่ที่ driver ของเขาเนี่ยอ่า
อ๋อนึกว่ามาใส่
ไม่ใช่ใส่หัว driver ของเขาเนี่ยใส่ที่ซูเปอร์แมนก็เลยเอ๊ะเฮ้ยเราน่าจะมีตัวอะไรสักตัวนะที่แบบว่า
เออ อ่า
เอ้ยมันมันมันมีความหมายสำหรับเราผมมองว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่ที่เด็กๆทุกคนรู้จักแล้วก็
ครับ
แบบมันหุ่นเหินอะไรมันก็เออบึกดีนะอะไรอย่างเงี้ย
หุ่นคล้ายๆพี่บอลเลยนะครับ
ครับก็เลยเลือกเป็นสไปเดอร์แมนนะฮะ
นะฮะ ล่ำมากเออนะฮะก็ถ้าเกิด
ครับ
turn pro สำเร็จลงแข่งขันแน่นอนจะมีเจ้าเจ้าตัวนี้
อ่าครับครับ
ลงสนามไปด้วยแน่นอน
ฮะ อาจจะปักชื่อตรงนี้หน่อยภราดรกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอุปกรณ์นี่ต้องพร้อมนะครับอุปกรณ์พี่บอลนี่ก็ได้รับการสนับสนุนใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับต้องบอกว่าโชคโชคดีครับคือในสมัยที่เล่น
นะฮะจาก
tennis อาชีพเนี่ย Adidas ก็สปอนเซอร์มามาตลอดนะครับก็พอทราบว่าหันมาเล่นกอล์ฟปุ๊บก็
ครับ
Adidas ก็มาสปอนเซอร์เสื้อผ้าต่อ
อื
ในเรื่องของกอล์ฟเป็นชุดอุปกรณ์กอล์ฟแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์
ม ครับ
TaylorMade ซึ่งทาง Adidas TaylorMade เนี่ยเขาก็เป็น
ในเครือ
ในเครือกันอยู่ก็ก็ให้มาสนับสนุนนะครับแล้วก็ถือว่าเริ่มเล่นก็มีสปอนเซอร์เลย
ครับ เออ
ครับ
นะฮะนอกจาก TaylorMade เสื้อผ้า Adidas เห็นที่ปักอยู่ที่หน้าอกซ้ายครับพี่บอลรวมถึงแขนเสื้อด้านขวา
ครับ ฮะ
ภราดรกรุ๊ป
ครับ
นะฮะเป็นเป็นอะไรครับภราดรกรุ๊ปเนี่ย
เอ่อครับภราดรกรุ๊ปเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ผมตั้งขึ้นเองนะครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของอาหารอาหารเสริมของผู้ชายด้วยก็คือชื่อ
ครับ
Magic Iris ที่ที่ทำขายอยู่ในตลาดอยู่
อ๋อ ตอนนี้ยังขายอยู่ปกติ
ครับผม ครับก็
อ่า
สี่ปีกับห้าปีแล้วนะครับก็เลยตั้งภราดรกรุ๊ปขึ้นมาเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยมี
ครับ
ผลิตภัณฑ์อื่นก็จะเอาเข้าไปในภราดรกรุ๊ปด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นชื่อของตัวเองด้วยก็คือค่อนข้างที่จะ เรียกว่ามีมีความหมายว่ามันคือชื่อเราอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืมนะภราดรกรุ๊ปเดี๋ยวอาจจะติดต่อทับทามมาเป็นสนับสนุนสปอร์ตรับบอลลูนบ้าง นะ
ครับ
นี่คือเรื่องราวของกอล์ฟแต่ว่าเรื่องของ tennis เองนะครับขอย้อนกลับไปนิดนึงก็ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังยังอยู่ในวงการ
อืม
tennis ในฐานะโค้ชใช่ไหมพี่บอลเออ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็ต้องบอกว่าต้องแบ่งนั้นเนี้ยต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้องละ
ครับ
คือมีเวลาให้กับกอล์ฟให้เราตัวเราเองด้วยแล้วก็เอ่อกับน้องเยาวชนอยู่สองคนแล้วก็ที่เล่นอาชีพอยู่สองคน
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมเป็นโค้ชของสมาคมลอน tennis แห่งประเทศไทยนะครับก็ได้รับหน้าที่เป็นโค้ชให้กับในทีมเดวิสคัพด้วยแล้วก็การพัฒนาเด็กที่ให้ขึ้นมาเล่นในระดับอาชีพใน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 อนาคตใกล้นี้ด้วย
ก็ถือเป็นหน้าที่สองหน้าที่ที่พี่บอลต้องทำแบบคู่ขนานกันไปเลย
ครับใช่ครับ
นะโอกาสที่จะเห็นภราดรสองนิวภราดร
อืม
ในอนาคตเป็นไงบ้าง
อืม นัก tennis ไทยมีความสามารถเยอะนะครับแล้วก็
ครับ
จริงๆ tennis มันก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับต้องบอกสำหรับคนเอเชียนะเพราะว่าด้วยร่างกาย สภาพร่างกาย physical เนี่ยมันไม่เหมือนคนยุโรปกับคนอเมริกัน
ครับ
นะครับก็อาจจะเสียเปรียบในเรื่องนั้นแต่ถ้าเรามีการพัฒนากล้ามเนื้อที่ที่ถูกต้องวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถูกต้องเนี่ยก็ก็จะมีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็สามารถที่จะเล่นปะทะกับต่างชาติได้ก็เด็กที่ดูอยู่ก็มีโอกาสที่จะไปถึง เอ่ออันดับโลกแต่ว่าใน top สิบ ก็คงต้องต้องต้องมองอีกทีว่ามันมันยากมันค่อนข้างที่จะยาก
อืม ครับก็ต้องบอกว่าพี่ดอกพี่บอลเนี่ยแหละเป็น
ครับ
คนที่สร้างปรากฏการณ์ในช่วงหนึ่งนะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเป็นโปร
อืม ครับ ครับ
นะครับสปอร์ตรับรุนก็หวังว่าจะได้ไปทำข่าวพี่บอลเนี่ยออกรอบ
ครับ
นะครับดู scorecard ลุ้นหลังจบการแข่งขันในแต่ละทัวร์ต่างๆนะครับทิ้งท้ายวันนี้แหมเป็นคำถามที่อาอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของกอล์ฟเรื่องของ
ครับ
tennis ครับนะฮะความรักครับพี่บอลครับโอ้โหนะฮะหลังจากที่
ครับ ครับ
หลักอาเลิกรากับอดีตนางงามจักรวาลไปตอนนี้กระซิบถาม
อืมอืมอืม ครับ อืม ครับก็
ดังๆถามในใจเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
<laughs> ถามในใจนะ เออ เออจริงๆมีมีความสุขนะครับผมว่ามีมีความสุขดีรู้สึกว่าเออมันมันเป็นสิ่งที่
หัวใจเป็นยังไงบ้าง
เราเป็นอิสระมากขึ้นอ่ะ
ครับ
เออก็ต้องบอกว่าเป็นโสดแล้วก็เอ่อหลังจากที่ แยกทางกันเนี่ยก็ก็ยังมีความเป็นเพื่อนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนนะฮะเอ่อกับกับเอ่อน้องฟ้าเองแต่ว่าเอ่อทุกวันนี้ก็ก็จะอยู่กับเพื่อนๆกอล์ฟเยอะแล้วก็มีบ้างเฮฮามีหนุ่มสาวจีบๆกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ยังไม่ได้คบใครเป็นเป็นตัวเป็นตนนะครับเพราะรู้สึกว่าเออพอเรามีเวลาให้กับกอล์ฟรู้สึกว่าเอ้ยเราให้เวลาตรงนี้จริงๆมันเหมือนกลับไปในตารางเดิมของของการฝึกซ้อมอีกแล้วใช่ใช่ใช่ครับ
อืม ครับ อืม นักกีฬา อ๋อตอนนี้ก็ยืนยันว่าพี่บอลเนี่ย
ครับ
ทุ่มหัวใจทั้งหมดให้กับกอล์ฟ
ใช่ถูกต้องครับฮะ
อ่ายืนยันตรงนี้ครับนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่บอลภราดรมากนะครับที่แหมสละเวลาให้กับสปอร์ตรับอรุณมาถึง
ฮะ ครับ ครับ
Driving Range เลยที่ธนาซิตี้ซ้อมเป็นประจำใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่านะฮะ
ใช่ครับธนาซิตี้ครับ
แล้วเป็นสปอนเซอร์ด้วย
อ่าใช่ครับที่สนามธนาซิตี้ให้ให้ที่สถานที่ฝึกซ้อมนะครับทั้ง
อ่า
driving range แล้วก็อ่าทั้งออกรอบด้วย
ครับ
ครับ
วันนี้สปอร์ตรับอรุณก็ต้องขอบคุณทั้งพี่บอลภราดร ศรีชาพันธุ์รวมถึงโปรดุกนะครับที่มาให้ความเห็นกับพี่บอลด้วยนะครับบอกว่าแหมพี่บอลเนี่ยทำงานอย่างหนักมาก
ใช่ครับครับ ครับ นะ
เพื่อที่จะเทิร์นโปรให้ได้รวมถึงธนาซิตี้แห่งนี้ด้วยวันนี้เวลาหมดเลยครับผมธัญเดชเกียรติศิริลาไปพร้อมกับพี่บอลภราดรตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ครับครับ ไอ้อันนี้อันนี้ของของพี่ครับของพี่ของพี่ไม่ไม่ตัวนี้ตีไม่ได้เลยนะครั้บอืมชอบจิกชอบจิกชอบจิกครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลย โอ ชอบ โอ้โทษไปแล้ว